เรากำลังจะไปบวงสรวงนะคะ งาน Rolling Loud เขาเลยเลิกไปแล้ว อ๋อหนูหิวใช่ไหม หิวค่ะ โอเค โอเครอแป๊บ กำลังผลิตนม กำลังทำเลย อุ้ย เราต้องระวังรถถัง
ทำงานตลอดเวลาถึงสี่ทุ่มตลอดเลยตอนนี้
อืม
เซอร์ไพรส์แน่นอน เรียกได้ว่าหาดูไม่ได้ที่ไหนแน่นอนการันตีได้ค่ะ
การันตี
มีข้าวเหนียวมะม่วงคุกกี้
ข้าวเหนียวมะม่วงคุกกี้
ปีแรกนะขอขาดทุนน้อยๆขอขาดทุนน้อยๆ
ไม่ได้ขอกำไรเลยขอขาดทุนน้อย
ไม่ขาดทุนได้ปะ แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน่ากลัว
กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปบวงสรวงค่ะ แล้วก็เขาเลยเลิกไปแล้ว แต่ว่าเราขนเด็กๆมาเราถือว่าสู้ชีวิตมากแล้วออกแบบดีมาก
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเอ๊ะเหมือนเพิ่งตื่นเรากำลังจะไปบวงสรวงนะคะ งาน Rolling Loud แหมเราไปดูกันนะคะว่าเขาบวงสรวงกันยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะแอบพาไปดูอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้งานที่จะจัดให้กับทุกคนเนี่ยถึงไหนแล้ว
โอเคเจอกันค่ะ
ต้องพกลิปด้วย ตอนนี้เราก็ มาอัปเดตนะคะ ถนนก็มีความกำลังทำเลย อุ้ย เราต้องระวังรถถัง เราจะไปยังไงอะ
อ๋อนั่นไงบวงสรวง
เราก็ขับไปได้เลย
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Doesn't feel like I belong, trying to keep it alive, all this hunger inside, for a better confirmation that I'm heading for the station and I can feel.
ก็อยู่กับหนึ่งในสาวผู้จัดและหนึ่งในหนุ่มผู้จัดงานนี้ที่แบบว่าเรียกได้ว่าทำงานแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ ก็เลยฝากให้พี่ๆมา spoil กันนะคะ ว่าในวันงานเนี่ยมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง
ก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะครับผมตอนนี้เราก็จัดเต็มที่เลยตอนนี้ Operation ทีมจากอเมริกาเริ่มลงพื้นที่กันแล้ว แล้วก็
อ่า
สามสิบ กว่าชีวิตจากอเมริกา
สามสิบกว่าชีวิตจากอเมริกา
จากชีวิตเลยใช่ที่เขามาช่วยเรา set up งานทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นเมษายนนี้เลยนะครับ เวทีทุกอย่างก็จะเริ่มลง set up แล้ว คนทำงานตลอดเวลาถึงสี่ทุ่มตลอดเลยตอนนี้เพราะสเกลงานใหญ่มากครับ
อืม อืม แล้วพี่มานี่ถึงกี่โมงคะ
อ๋อก็
กี่ตีก็ไม่รู้
ตีตีว่าก็ว่าไปเพราะประชุมยังไม่หยุดเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ศิลปินก็จะเริ่มมากันตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบเอ็ด
ว้าว
นะครับผมเพื่อมาเริ่มซ้อมกันละสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง Cardi B Chris Brown
อืม อืม
เอ่อ Travis Scott นะครับผมแล้วถ้าเกิดเกาหลีจะมี Jay Park มี Jessie มี บี บีมี
อืม
บี ไอ นะครับผมและอีกศิลปินอีกเยอะเลยที่ดังๆนะครับผมจากทางอเมริกาเอเชียจีนไต้หวันญี่ปุ่นนะครับมาหมดเลยนะครับกว่า หกสิบหก ศิลปินนะครับ
ฉะนั้นก็ให้มาเจอกันวันนั้นนะคะ
มาเจอกันครับ
ซึ่งพวกเราก็จะอยู่กันทั้งสามวันเลยนะคะแล้วเป็นไงคะ
สามวันเลยครับ
เหนื่อยไหมคะ
ต้องบอกว่าเตรียมความพร้อมกันหนักแน่นวันนี้ก็เป็นวันพันที่พวกเรามาเขาเรียกว่าทำพิธีเนาะมีบวงสรวงพื้นที่เล็กน้อยนะคะ
หนักแน่น
แล้วก็ความพร้อมทั้งไทยแล้วก็อเมริกาต้องเรียกว่า
ค่ะ
เป็นความพร้อมที่ความท้าทายของพวกเราทั้งทั้งสามคนด้วยเนาะแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเรียกว่าเยอะมากๆแล้วก็แน่นมากๆ ศิลปินเนี่ยนอกเหนือจากที่มันนี่ได้พูดไปเนี่ยยังมีศิลปินไทยสไตล์ฮิปฮอปที่จะมาขึ้นเวทีระดับโลกอย่าง
อ่า ใช่
Rolling Loud ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆ เรียกว่าศิลปินที่พวกเราชื่นชอบเห็นกันใน TikTok เห็นกันใน ไอ จี เห็นกันใน YouTube เยอะแยะมากมาย ก็จะขึ้นเวทีที่ด้วย ความพร้อมนี่ด้วยเรื่องความปลอดภัยนะคะ เรื่องความพร้อมทั้งแบบ Food and Beverage หรือรวมถึงแบบความตื่นเต้นที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่โคลนนิ่งขึ้นมาใหม่เซอร์ไพรส์แน่นอน เรียกได้ว่าหาดูไม่ได้ที่ไหนแน่นอนการันตีได้ค่ะ
การันตีครั้งแรกของเมืองไทย
ถูกจริงๆว่าหาดูไม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้ไปดูเวทีแบบที่อย่างที่เรารู้สึกว่าสุดๆ
ใช่
แล้วใจเต้นแล้วเนี่ย อันนี้แค่เราประชุมน้อง meeting เนี่ยเราเห็นเลยว่า
ก็ตื่นเต้นมากๆอืม
เฮ้ยแม่งเจ๋ง ไม่ธรรมดาโลกจำ
เวทีใหญ่ใหญ่มากเวที
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่มาก
มากและ
มาก
เลยต้องเซ็ตล่วงหน้าแบบครึ่งเดือน
จริงๆใช่
ใช่แล้ว
บอกว่างานนี้ก็ปีแรกนะขอขาดทุนน้อยๆขอขาดทุนน้อยๆนะคะ
ไม่ได้ขอกำไรขอ
ไม่ขาดทุนได้ปะ
<laughs> เราจะดู
ขาดทุน
แต่ว่า
น้อย
น้อย
ขอแบบเออได้เป็นต้นแบบให้รู้ว่าปีหน้าเราจะเจออะไรอีกกว่านี้ด้วยนะมีเซอร์ไพรส์ปีแรกก็อยากให้แบบ
ๆใช่นะคะ ก็ ใช่
จดจำอ่ะทั่วโลกเขาได้จดจำด้วย
ใช่ ใช่แล้วเราคนไทยทุกคนเนี่ยคือเราต้องจดจำเพราะอะไรมันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่งานเนี้ยเป็นงานที่ support ทุกอย่างเลยการท่องเที่ยวไทยเศรษฐกิจต่างๆที่แบบจะเกิดความสนุกสนานในช่วงนั้นมากๆเพราะฉะนั้นเราคนไทยอยู่แค่พัทยาต้องมานะคะเพราะว่าแค่ค่าตั๋วก็คุ้มมากๆแล้วเพราะว่าถ้าหากว่าบินไปเมืองนอกเนี่ยคือยังไม่ได้ค่าตั๋วเลย
ๆหลายแสนเลย
ใช่
ยังไม่ได้ค่าตั๋วเลยแต่นี่คือตั๋วเท่าไหร่หมื่นสามเปลี่ยน spoil หน่อย spoil spoil ค่าตั๋ว
เลยถูกเลย spoil spoil นะ spoil เพิ่ม spoil ไม่ spoil เพิ่มก็คือ
อ่า
มีข้าวเหนียวมะม่วงทุกที่
ข้าวเหนียวมะม่วงทุกที่
<laughs> ทุเรียนมีทุกจุดอ่
ทุเรียนด้วย
อาหารอร่อยอร่อย
าถูก
มีทุกจุด
แซ่บๆมีหมดครับ
เพราะว่าเขา request มาตัวเลขเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือของต่างชาติ
อืม
ตอนนี้ฮ่องกงแซงคนไทยไปแล้วจ้า
อืม โอ้เขาคงใส่คนไทยแล้วเหรอ
เลือดนักสู้ไทยเนี่ยเชียร์
อเมริกาคือที่หนึ่งอเมริกาเขาบินมาที่นี่
ไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เพื่อดู <laughs> แต่ก็
อเมริกาคือ number one แต่ตอนนี้ฮ่องกงแซงไทยไปแล้วจ้า
โอ้ my god ไม่ได้
สุดท้ายนะคะไปค่ะรีบไปซื้อเลย
งั้นเจอกันเจอกันที่ Rolling Loud นะคะ
เจอกันครับผม
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย นาวาไม่อยากกลับบ้านเหรอ เราเราเราอยากทำอะไร อยากไปดูทะเลเหรอฮะ แล้วอยากไปกินอุด้งไหม คนนี้เสียเสียใจอะไร หนูเสียใจอะไรลูก อ๋อหนูหิวใช่ไหม หิวค่ะ โอเค โอเค รอแป๊บนะ ยายยายอุ้มหน่อยมาจะปั๊มนม ก็กำลังผลิตนม ผลิตนมให้กับคุณแม่นานะคะ ให้ฉัน ก็เป็นทำงานเสร็จก็มาใช้หนี้นมนะคะ กินข้าวกัน กินค่ะ
กินอะไรคะคุณ
ร้านอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยที่สุด
ค่ะชื่อว่า
อันเดี๋ยวไป โลนินนะคะ แค่เห็นกุ้งเทมปุระก็หิวแล้วอ่ะ
โอเค
นาวา อ่านาวานาวานั่งกับมาม่าเหรอนาวาหิวยังคะ
มาเทนี้
Are you hungry?
ฮาที
นาวา want to eat udon? ชีไข่ปลาแซลมอนพี่เกกินปะ
ไม่กินค่ะ
พี่ฮอนกินหนึ่ง เอาซูชิไข่ปลาแซลมอนสองคำค่ะ ปลามาไดคือปลาอะไร
แต่จนอ้าปากเลยอ้า
มาให้กินนมรอได้ไหมรอได้หรือเปล่า เข้าใจไหมรอได้นิดนึงนะเดี๋ยวไปกินกันบนรถโอเคไหมคะโอเคค่ะ เออจะไม่ยอมหรอรอยายๆแป๊บนึงยายๆเข้าห้องน้ำอยู่นะโอเอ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 
คุณแม่ก็รับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เมื่อลูกร้องอยากจะดูทะเล เราก็ต้องพามาดูทะเล งานที่กรุงเทพก็ช่างมัน
โอเค
ให้พี่หนึ่งจัดการแล้วก็พาลูกมาทะเล
อ่าคุณแม่ดีเด่น
นะคะ ไปค่ะเรื่องทะเลของลูกนั้นก็สำคัญไม่ไม่แพ้งาน
ไปค่ะ <laughs> วันไม่ว่างของซี อี โอแต่ว่าพาลูกมาดูทะเลนะคะ น้องว่าอยากมาอะไรนะ มาดูอะไรคะ ดูทะเลเหรอคะ แล้วสนุกไหมคะตอนเนี้ย ปูอยู่นู่นไปดูไหมคะ ไปปะ ไป น้องว่านำเลยนำป้าเลยเดี๋ยวป้าพาไปดู อันนั้นนะว่าหยิบอะไรมาไหนดูโชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ อะไรคะ อะไรอ่ะ สนุกไหมคะ
You might get what you ask for, so you better be sure.
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ทีนี้ก็เด็กๆก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมนอนค่ะใช่ไหม แต่หนูไม่มีใครคุยด้วยเหรออืมอยากคุยด้วยใช่ไหม อ๋อเราอยากคุยด้วยเหรอ ตอนนี้นะคะก็กินนมอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงอ๋อเสียใจแบบมาให้นมช้าใช่ไหม เออยายๆก็พาไอ้เต้าน้องวาไป อืมอ๋อขอโทษลูกมาให้นมช้าไปแค่ไม่กี่นาทีเอง วันนี้นี่เรื่องนมนี่ไม่ได้เลยนะเรื่องใหญ่กว่าน้องนวามากๆ รู้เลยว่าเด็กทุกคนน่ะไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะคะ คือแบบอย่างนวาเนี่ยตอนวัยเนี้ยคือเขาก็จะแบบถ้าหากว่าเลยเวลานมนิดหน่อยเขาก็ยังแบบรอได้อะไรเงี้ย แต่คุณน้องสาวเนี่ยถ้านมแบบ ขาดช่วงนี่คือไม่ยอมไม่ยอมแบบไม่ยอมเลย แต่ถ้าได้ท้องอิ่มก็คือเงียบนิ่งเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณขวดนมนะคะของดรเบตตานะคะ ต้องบอกว่าเป็นขวดนมที่วาวใช้มาตั้งแต่นวาเลยนะ แต่ว่าตอนน้องนวามีลูกชายคนแรกแล้วค่อนข้าง search อะไรเยอะมาก จะใช้อะไรก็จะใช้หลายอย่าง แล้วพอมีลูกคนที่สองอ่ะ เราค่อนข้างซื้อน้อยแหละ เพราะเรารู้ว่าอะไรแบบเราชอบอะไรที่เราไม่ชอบนะคะ ซึ่งขวดนมดรเบตต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในขวดนมที่ใช้มาตลอดเลย คือวันนี้ต้องขอบคุณดรเบตต้าเพราะอะไร เพราะว่าเขา ติดต่อส่งของมาให้เพิ่ม ส่งของมาก็อยากให้รีวิว แต่บังเอิญเราใช้อยู่แล้วนะคะ จริงๆหลายคนก็มีความแอบถามนะว่าเขาแบบเป็นยังไงบ้างใช้ดีไหมและราคาเขาค่อนข้างสูง คือต้องบอกว่าขวดนมของเด็กเนี่ยเขาไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ละแบรนด์ก็จะไม่เหมือนกันเพราะอะไรด้วยรูปทรงขนาดจุกหลายอย่างที่ออกแบบมาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไป ตอนแรกสงสัยว่าขวดนมนี้เป็นขวดนมของอะไร ก็ตอนที่เจ้าสายฟ้าพายุถือ ช่วงที่แบบก็ทำงานกับพี่ชมแล้วเขาก็จะถือแต่ขวดนมไอ้ขวดนมยาวเนี่ยเราก็ต้องไปตามตัวแม่อะไรมันจะมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างแรกเลยคือดีไซน์ อย่างแรกที่เราชอบเราสามารถทำอย่างนี้ได้
<laughs>
มันไม่ใช่ฟังก์ชันของเขานะ สงสัยทำไมมันต้องยาว ก็สงสัยเหมือนกันเพราะอะไร
แต่มันทำงานได้จริง
สงสัยเหมือนกันไหม
พี่หนึ่งทำงานบ่อยเลยเอาเอาคางเกยอะ
เหตุผลที่เขาต้องยาวเพราะเขาต้องเป็นรูปแบบ curve แบบนี้ นี่เห็นไหม curve แล้วเวลาป้อนต้องเอาเขาเรียกว่า upright position นะเขาจะเขียนไว้ เวลาที่เราป้อนอ่ะ เราต้องเอาด้านเนี้ยขึ้น แล้วลูกจะรู้สึกเปรียบเสมือนดูดนมแม่เข้าเต้าแม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเวอร์ปะมันเลยจะทำให้เขาเนี่ยกินขวดนมเนี่ยก็รู้สึกว่าเขารู้สึกปลอดภัยรู้สึก safe รู้สึกว่ามันคือเต้าแม่นั่นแหละอะไรเงี้ย และสองคือจุกเขาจะมีหลายแบบมากบอกเลยปวดหัวสุดๆตอนซื้อ เพราะว่าจุก X กับ O อ่ะเขาจะเป็นแบบนี้ จุก X คือจุกสำหรับเด็กแรกเกิดก็คือสำหรับอย่างน้องวนาช่วงแรกนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเขาดูดนมถึงจะไหลแต่ถ้ามันค้าวที่ปากเขานมก็ไม่ออกมา เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เขาไม่สำลักนั่นเองอ่าอันนี้คือชอบตรงนี้ แต่ว่าถ้าจุก O ก็สำหรับเด็กที่โตขึ้นแล้วก็กินแล้วก็แบบเออแบบอยากได้ความแบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่านิสัยน้องเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่วาวชอบคืออันนี้เขาจะเคลมเรื่องนี้หนักมากแล้ววาวว่าเออมันได้ผลนะเออก็คือเรื่องของ colic colic คืออะไรอาการ colic คือการที่จู่ๆเด็กก็ร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุ ต้องบอกว่าตอนน้องนวาแรกๆยังไม่เคยใช้ไง ก็เลยรู้สึกว่าน้องก็มีอาการ colic นะ แต่สำหรับวนาไม่มีเลยนะวนาไม่มีอาการ colic เลย หาสาเหตุไม่ได้ให้กินก็ไม่ ก็ยังร้องอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวนาไม่เป็นเลย กินนมอิ่มหลับสบาย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยป้องกันได้ดีแล้วรู้สึกว่าเออ มันได้ผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกชอบนะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ หูชั้นกลางอักเสบนะคะ เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาโดยกุมารแพทย์ที่อเมริกา แต่ made in Japan นะเขาออกแบบเพื่อให้แบบโรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในเด็กอะหายไปเหมือนไปอุดรอยรั่วตรงนั้น ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของขวดนมตัวนี้ก็คือแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ คือเขาทำขนาดนี้โอก็เข้าใจว่าทำไมราคาเขาถึงสูงนะคะ เพราะเขาแบบละเอียดมากๆ สิ่งที่เขาเคลมมากับการใช้งานจริงถามว่าตรงไหมก็คือตรง อากาศผมกำลังนั่งคิดว่าเขามีดีอะไรบ้างนะส่วนใหญ่เวลาเด็กดูดขวดนมเนี่ยข้อเสียคืออากาศเข้าแล้วบางทีก็จะทำให้เขาแบบว่ามีแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยก็คือลดการที่อากาศเข้าไปด้วยจุกนมที่ถูกออกแบบมาใดๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความชอบนะคะอาจจะไปลองดูลองใช้แล้วก็ต้องดูว่าเข้ากับลูกเราไหมด้วยนะคะ และอีกอันหนึ่งเหตุผลที่ดรเบต้าเนี่ยเขาส่งมาให้รีวิวเขาอยากที่จะให้เราได้มาบอกกล่าวทุกคนนะคะว่าตอนนี้ดรเบต้ามี official ที่ประเทศไทยแล้ว คือตอนน้องนวาก็คือต้อง pre-order จ้า ของเยอะมากแล้วเขาไม่ได้มีแค่ขวดนมนะ Official เนี่ยก็คือเขามีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ก็คือเป็นบริษัทคิดดีนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็มาช่วยเขาโปรโมทนะคะ ปกติว่าไม่ได้รับมานั่งรีวิวอะไรขนาดนี้นะคะ แต่ว่า เวลาที่เรารีวิวเราก็ต้องรีวิวในสิ่งที่เราชอบและใช้จริง แล้วก็ใช้อยู่แล้วก็เลยอยากรีวิวให้แม่ๆทุกคนนะคะ
อืม ตอนดรเบต้าติดต่อมาว่าเออจะส่งไปให้เพราะเห็นเรามีลูกอ๋อเออไม่ไม่เออเออดีดีส่งมาเลยเพราะว่าจริงๆใช้อยู่แล้ว
เออ ก็คือใช้อยู่แล้ว <laughs> ชอบอยู่แล้ว ใช่นะคะ เออแต่เขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะอ่าคนนี้ก็มีความสุขกับการกินอยู่นะคะ
<laughs>
ค้างแล้วกันนะอ่ะเอาไว้ก่อน เออ ส่วนพี่นวาก็กินนมอยู่ครับ หนูก็ไม่ไหวแล้วครับง่วงครับครับ หนูก็งอนแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก็ บ๊ายบาย